สวัสดีคุณแซม
สวัสดีคุณไตรภูมิ
โอ้นี่สวัสดี ยามค่ำคืน <laughs> นั่นเนี่ยมันค่ำคืนเลยโอ้
อ่า
ไม่ธรรมดาไอ้สิ่งตรงนี้ไม่ธรรมดา คุณแซมเห็น background อยู่เบื้องหลัง
โอ้ น้องลิซ่าน้องลิซ่า
ผมหรือเปล่า <laughs>
น้องลิซ่า
ลิซ่าโอ้ จริงๆเขาก็เป็น บุคลากรแล้วก็เป็น ลิซ่ามโนบาล <laughs> เป็นคนไทย
อืม
ภาษาไทยถึงแม้ว่าจะมีเขาเรียก คาบใครของ คนต่างแดนบ้าง แต่เขาก็คือคนไทย เกือบ 100% ลิซ่ามโนบาลจึงไม่ธรรมดา <laughs> ไอ้สิ่งเนี้ย แล้วคุณแซมมีมุมมองอะไร ว่าทำไม เมื่อคนไทยเด็กสาวตัวน้อยๆสามารถไปโลดแล่น อยู่ใน วงการแฟชั่นอันยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะ ลิซ่า เป็นตัวแทนของผลิตภัณฑ์ ปลาด้า แล้วหลายตัวนะ ไม่ธรรมดา
อืม
ไอ้นี่หลายๆตัวนะ ซึ่งอยู่ภายใต้เครือข่ายของมหาเศรษฐี
อืม
อันดับ1212ของโลกใบนี้เลยนะ นั่นคือ คุณเบอร์นาร์ดอาร์โน แต่ ในทางกลับกัน ทำไมบ้านเรา มันโคตรวังเวง และซึมเศร้า กับ ธุรกิจธุรกรรมและเศรษฐกิจมันไม่กระเตื้องขึ้นเลย ปฏิกิริยาเนี่ยผมฟังเสียงนกร้อง ผมฟังเสียงของคนโหยหา การหาเงิน ความลำบากลำบน สารพัดสารเพเสียงนกเสียงกามันบ่งบอกถึงความ อดอยาก ความที่ไม่เคยที่เป็น มันกลับได้ผลกระทบด้วย สิ่งพวกนี้ กรุงเทพหรือเมือง ใน ต่างจังหวัด เมืองใหญ่ๆทุกเมือง ผมบอกได้เลย พอ2 ทุ่มไปแล้ว ไม่ต่างอะไรกับความวังเวง เงียบ ดังป่าช้า ไม่ต่างอะไรตรงนี้เลย แล้วใครล่ะจะมาพลิกฟื้นเศรษฐกิจตรงนี้ได้ ไอ้ตรงเนี้ยมันมีความสำคัญแบบสุดๆเลยนะคุณแซม ไอ้ตรงนี้
อืม
ต้องมีกึ๋นที่จะพลิก ฟ้าพลิกแผ่นดิน พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเนี่ย ได้จริงๆ แทบจะไม่ต้องใช้เงินไม่ซ้ำไป การที่จะเข้าไปถึงขบวนการในสิ่งพวกนี้ ถ้ามองทฤษฎี ง่ายๆของนักวิทยาศาสตร์ ที่เป็นต้นทาง ของการเรียนรู้ในตำราเรียน แม้กระทั่ง คานดีด ของอะคิมิดิสหรือแม้กระทั่งแรงโน้ม ของไอน์สไตน์นิวตัน สิ่งเหล่านี้มันล้วนแต่สอนเราทั้งนั้นเลยว่าเราจะใช้อะไร ทำให้เกิดตรงนี้ทำไมผมถึงใช้คำว่า คานดีด <laughs> แล้วทำไมผมจึงใช้คำว่าแรงโน้ม แต่ไม่เอาถ่วงมา เพราะไอ้ถ่วงเนี่ยมันเป็นเรื่องของ การ ที่ไม่สามารถ บริหารจัดการอารมณ์ได้เลย มันคือ quantum management ดีๆนี่ บ้านเรา ที่มันไม่เจริญงอกงามเพราะมอง ธุรกิจไม่ออก มองหน้าต่างโลกไม่ออก มองทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือมันมองแล้วมันแก้ไม่ออก ไม่รู้จะไปแก้ตรงไหน แล้วไม่รู้ว่าหน้าต่างการลงทุนอยู่ที่ไหน หน้าต่างโลกคืออะไร ไม่มีใครรู้เลย ทำไมทุกคนถึงโหยหาเงินตรา ทำไมทุกคนโหยหา พลังงาน นะ ทำไมทุกคนโหยหา สิ่งที่ทุกคน ต้องอยู่ได้ ชีวิตต้องอยู่ได้ด้วยอาหาร ไอ้วิกฤตสามวิกฤตตรงนี้ มันล้วนแล้วแต่ เป็น สิ่งที่ทุกคนต้องเข้าใจให้ถ่องแท้ ถ้าคนไม่เข้าใจ เข้าไปอยู่ในบทบาทที่เป็นเหยื่อ เป็นเหยื่อทางอารมณ์ทั้งนั้น ประเทศไทย กลายเป็นเหยื่อทางอารมณ์ นักการเมือง นักการเมืองช่วงชิงกัน รุ่นแล้วรุ่นเล่า กลายเป็นโดนคมหอกคมดาบคมกระสุน ก็เพราะว่าธุรกิจสีเทาคือธุรกิจการเงิน ไอ้เรา มันไม่มีคาบไข่ตัวนี้ แล้วเราก็ไม่อาศัยในสิ่งพวกนี้ ถ้าเราอาศัยในสิ่งพวกนี้แน่นอน เราต้องอยู่ภายใต้ กฎกติกาและการบัญชาการ ของอำนาจ การเงินสีเทาทั้งนั้น นี่คือตรงนี้ ไอ้เราเนี่ยกำลังจะพลิก วิกฤตที่แท้จริง คือพลิกแล้วฟ้าได้ ไม่ใช่พลิกแล้วฟ้าไม่ได้ ไอ้นี่คือการพลิกฟ้าพลิกแผ่นดิน แล้วก็พลิกโอกาส ให้สามารถเข้าไปสัมผัสและลิ้มรสในสิ่งที่ทุกคน ไม่เคยได้ลิ้มรสมาก่อน ความรัก มันไม่มี ถ้าเข้าใจความรัก รับ ยิ่งรับเท่าไหร่มันก็ยิ่งปัญญามันก็ยิ่งคม ความคมของปัญญานี่สิ มันสามารถพลิกแพลงเป็นยุทธศาสตร์ ยุทธวิธีและกลศาสตร์ได้ทั้งหมด ถึงบอกว่าเราไม่จมกับ ซากเน่าๆ ของอดีต อดีตถ้าเราคิดว่า เป็นสิ่งที่สร้างความเจริญรุ่งเรืองนั่นไม่ใช่ นั่นคือคราบเงา ที่เราสุดท้ายเราก็เป็นเงาแห่ง ปีศาจนั่น แล้วเราก็กลัวเงาตรงนี้มากที่สุด เพราะเรากลัวความแก่ พอเราเริ่มแก่ ไอ้สิ่งที่จะเข้ามาก็คือความตาย ใช่ไหม ทุกคนดิ้นรนตรงนี้ทั้งนั้นเลย โลกเราถึงถูก ก็เรียกพันธนาการด้วยกับดัก การเงิน พลังงาน และก็อาหาร สิ่งพวกนี้มันผูกพันกันอยู่ตลอด แล้วใครก็ไม่สามารถมองเห็นในจุดนี้ว่าเรา จะรับได้ยังไง ไอ้ความลับที่มันเป็น the secret ที่มันลับกันอยู่ตลอดเวลาความลับมันจริงๆมันคือคมของปัญญา มันเสถียรกับคำว่าค่าเงินบาทเลย ค่าเงินบาทเนี่ย ต้องยิ่งใหญ่ถ้าเข้าใจ แล้วเข้าใจพลิก นี่คือการพลิก แล้วก็คือการเล่น เพราะสิ่งพวกนี้บอกได้เลย มันเสถียรกับโครงสร้างของระบบ นี่คือระบบ Big Data ที่แท้จริง Big Data ที่อยู่ในชั้นพื้น แล้ว Big Data ที่มันอยู่ในชั้นฟ้า ตรงนี้นะฮะที่คุณจะพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินให้เกิดโอกาสได้ไหม ทุกคนเห็นว่าเอ๊ะ ไอ้แก่สองตัวเนี่ยโดยที่ไอ้แก่ที่ชื่อไตรภูมิรู้ทันคนเนี่ยดันเสือกเอาลูกสาวน้อย นามว่าลิซ่ามโนบาล คนไทยแท้ๆแต่ไม่สามารถขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ให้มันเกิดขึ้นในประเทศไทยได้ แต่กลับไปทำผลประโยชน์และสร้างเม็ดเงิน สร้างสต็อก ให้เกิดการสต็อกในการลงทุนในระบบการค้าของนายทุน ใหญ่ทั้งนั้นโดยเฉพาะนายทุนที่เขาแพ็กกัน โดยเฉพาะการแพ็กลักษณะเนี้ยมันจะมีอีลอน มัสก์ เบอร์นาร์ด อาร์โน เจฟ ไบซอส ซึ่งเป็นเจ้าของ โครงการของ Blue Origin ที่เกี่ยวกับโครงสร้างของอวกาศทั้งนั้นเนี่ย แล้วก็ คนที่ทุกคนเนี่ย จะเข้าใจว่าGoogle ใครเป็นคน สร้างและใครเป็นเจ้าของ แล้ว Google มีสายสัมพันธ์อะไรที่มันมีแพลตฟอร์มของ YouTube เห็นไหมล่ะเพราะปฏิกิริยาพวกนี้เขากำลังหาอะไรอยู่ สิ่งตรงนี้นะ เขากำลัง คิดว่าที่ไหน มันมีความสลับซับซ้อนในชั้นเชิงของปัญญา มา การพลิกฟ้า พลิกแผ่นดิน พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสตรงนี้นะครับ ทำไมคนไทยอย่างลิซ่า ผู้โดดเด่น ในวงการแฟชั่นของโลก ซึ่งเป็นสาวน้อยคนไทย ลิซ่ามโนบาล กลับไปเฉิดฉายสร้างเม็ดเงิน สต็อก แล้วก็ทำให้สต็อกนี่มันดีดตัว ช่วงโควิด2 ปี ไม่ได้ไปทำอะไรให้กับมหาเศรษฐี ที่ชื่อเบอร์นาร์ดอาร์โนเนี่ย ล่วงหล่น เรื่องของ เม็ดเงินของเขาเลยเม็ดเงินนี่เขาร่ำรวยมหาศาล ใช่ไหม เขาติดอันดับสลับกันระหว่าง เบอร์นาร์ดอาร์โน กับอีลอนมัสก์ แล้วเขาก็มาแพ็กกันเพื่อจะหาสิ่งที่ว่ามีใคร ที่จะเข้าใจ ในสิ่งที่ว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ผมเห็นบ้านเราเนี่ยโอกาสเนี่ย มันไม่มีแล้วไม่มีใครมอง แล้วไม่เข้าใจ แล้วไม่เข้าใจสิ่งตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ น่าอเนจอนาถ กับความแห้งแล้ง ของอารมณ์คนไทยทั้งประเทศ โอกาสมันมองไม่เห็น สองทุ่มกลายเป็นดินแดนที่เงียบเหงา เสียงปลีเสียงขลุ่ยเสียงเครื่องจักรกลหรือเสียงอะไรเนี่ย มันถูก drop มันไม่มีเสียงหฤหรรษ์ของเสียงพวกนี้เกิดขึ้นเลย ไอ้นั่นคือการบ่งบอกว่าการทำมาหากินเนี่ยมันสุดแสนที่จะยาก ยากมากๆเลยแล้วโอกาสตรงนี้มันก็ไม่เกิด เสียงการขับเคลื่อนเครื่องยนต์หรืออะไรพวกนี้มันก็ไม่เกิด เสียงการพูดคุยการหาเงินหาทองสุดแสนที่จะยากลำบาก แล้วยิ่งมาช่วง เศรษฐกิจเนี่ยมันลงอยู่ตลอดโดยเฉพาะสงคราม ยูเครนและรัสเซีย ล้วนเผาผลาญพลังงานแล้วมีการก็เรียกว่าเก็งกำไรแล้วมีการก็เรียกสต็อกเอา พลังงานโดยเฉพาะเศรษฐีที่ชื่อวอร์เรน บัฟเฟตต์ไอ้ตรงนี้นี่ก็คือเศรษฐีไม่ธรรมดา ร่ำรวยมาจากการค้าเรื่องอสังหาริมทรัพย์ เห็นไหมล่ะแต่เขาตอนนี้เขาพยายามสต็อกเรื่องของ energy มากมายมหาศาล เขาพยายามสต็อก เขาเรียกขุมพลังงานไว้ทุกที่จนเป็นฟาร์ม energy ไปทั่วที่ทั่วทุกแห่งบนโลกใบนี้แล้วเขาเป็น เจ้าพ่อพลังงาน อีกตัวหนึ่งเพราะว่าเขากลัวมากเมื่อพลังงานมันขาดแคลนจะทำยังไง ให้มาอยู่ในมือเขา <laughs> นี่คือไม่มีใครรู้ ว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์ เศรษฐีที่ร่ำรวยจริงๆเขาก็ร่ำรวยมาก่อน อีลอน มัสก์นานมาก นานมาก วอร์เรน บัฟเฟตต์เคยขึ้นอันดับหนึ่งมาเหนือกว่าบิลเกตส์ เห็นไหม แต่เขาก็ยังมาอยู่ ในการที่ทำให้เขาหวาดกลัวว่าเมื่อโลกมันขาดแคลนพลังงาน จะทำยังไง ไอ้สิ่งพวกนี้ เฟดกำลังประกาศขึ้นดอกเบี้ย ไอ้สิ่งพวกนี้มันยิ่งทำให้การ อุตสาหกรรมการบริโภคมันเริ่มหดตัว เพราะแหล่งผลิตไม่ขยายตัว ค่าเงินเฟ้อกำลังจะเกิดขึ้นไปทั่วทั้งโลก แล้วการปรับค่าดอกเบี้ยให้มันเป็นในลักษณะนี้ในเมื่อเฟด ปรับดอกเบี้ยให้สูงขึ้น นี่คือวิกฤตที่กำลังจะตามมาคือวิกฤต เรื่องของ เงินเฟ้อ ตัวนำโลก สิ่งพวกนี้ คนไทยอาจจะเข้าใจอะไรเนี่ยได้ช้า กับเรื่องในสิ่งพวกนี้ นะ ถึงฝากเตือนได้ว่าคนเรา ต้องมองให้ออก มองความลับให้เป็น ความ รับ เราจะไปรับกระดอกไม้ใบหญ้า เราจะไปรับกระดอกไม้สวยๆเราจะไปรับกับ ผลผลิตของผลไม้เมื่อ เอามีดปาดเอาความหวานฉ่ำของผลไม้จะเป็นแอปเปิ้ล เป็นฝรั่ง เป็นทุเรียน ไอ้นี่ถ้าหากมันคือปัญญา ความมันคือผลผลิต มันคือผลผลิตนะไอ้นี่ถ้าหากอะไร คือความลับ ยิ่งลับก็ยิ่งคมเพราะลับมันคือปัญญา คมเท่าไหร่มันกรีดเข้าไปสู่ปฏิกิริยาทำให้เรารู้โอ้ ชนี้เองว่าพลังงาน มันซ่อนเร้นอยู่ตรงนี้ ศูนย์กลาง อาหารโอ้มันอยู่ตรงนี้ แล้วไอ้สิ่งที่มันเป็นวงจรชีวิตที่ ฝากเอาไว้กับคลื่น ไอ้นี่คือคลื่นแสงเลยนะ ที่มันเป็นรูปเป็นลักษณ์ มันฝากเอาไว้ตรงนี้เลย นี่คือปฏิกิริยาตรงนี้ถึงได้บอกใครละมองเห็น ประเทศไทยยังจมปลักกับธุรกิจสีเทาตรงนั้น นี่คือธุรกิจสีเทาที่มองไม่เห็น ว่าหน้าต่างการลงทุนที่แท้จริง อยู่ที่ไหน แล้วใครเนี่ยเป็นผู้กำหนดชะตากรรมของเศรษฐกิจโลกใบนี้ ทำไม สัญญาณการเตือนทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกกำหนด แล้วมันถูกให้หักเห มาในรูปแบบของ ขนบธรรมเนียมประเพณีและความเชื่อ เชื่อที่ไม่เข้าใจ มันกลายเป็น วิกฤต ไอ้เชื่อที่เข้าใจ มันกลับกลายเป็นเชื้อเพลิงพลังงาน ให้เราเนี่ยได้โลดแล่นสนุกสนานและหันษา ไม่ใช่ว่าเปิดประเทศ กลายเป็นบ้านเราก็ยิ่งซบเซาไอ้สิ่งที่เริงล่ากลายเป็นเริงล่าแบบไร้สาระ กลับกลายมีผับมีบาร์มีไอ้สิ่งที่มันกลายเป็นแหล่งมั่วสุม แหล่งวุ่นวาย มันไม่ใช่เลย ไอ้นั่นมันไม่ได้รับแล้ว มันลบปัญญา ลบปัญญาแล้วเข้าไปมั่วสุมกันอยู่ในลักษณะนั้น ทั้งผับทั้งบาร์ทั้งอะไรทั้งหมดไอ้สิ่งตรงนี้มันก็จะเป็นวงจรเล็กๆแล้วก็เป็นวงจร ที่เราได้เห็นว่าอ๋อ ไอ้นี่มัน ที่ว่ามันซบเซาก็เพราะแบบนี้ ไอ้จุดพวกนี้มันซบเซาเพราะมันไม่กระจายให้มันสะพรั่งไปทั้ง ประเทศไทย การพลิกวิกฤตเป็นโอกาส มันคือตรงนี้ พลิกโดยไม่อยู่ภายใต้อำนาจเงินสีเทา อันนี้สำคัญ สำคัญสุดๆแล้วทุกคนจะรู้ว่า ไอ้การที่การพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เรายิ่งเรามาเข้าใจหน้าต่างการเมือง เรามา เข้าใจหน้าต่างการลงทุนโอ้โห ไอ้ตัวนี้มันพลิก แล้วเรารู้ไปถึงตรงโครงสร้างของเอ้าใครจะเป็นผู้กำหนด ค่าสี ใครเป็นผู้กำหนดค่าและกติกาของการลงทุนบนโลกใบนี้ คนไทยยังไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้ เกือบ จะ 100% ยังไม่เข้าใจเลย จึงไม่มีโมเมนต์และมุมมอง ที่จะสร้าง ให้ประเทศไทยเป็นสุวรรณภูมิ อันนี้ชัดเจนนะคุณแซมว่าชัดไหม
ชัดชัดมาก
ผม
อืม
ยิ่งพูดยิ่งชัดนะแล้วยิ่งชัด
อ่าอันนี้ชัดเจนอืม
แล้วยิ่ง ลิซ่ามโนบาล ความสวยใสบริสุทธิ์ แต่ซอฟต์พาวเวอร์กลับไปเติมเต็มให้กับมหาเศรษฐี อย่างเบอร์นาร์ดอาร์โน เจ้าพ่อพ่อมดแห่งวงการแฟชั่น ใคร ไม่มีของแบรนด์เนมที่เป็นหลุยส์วิตตอง เป็นปราด้าเป็นสารพัดชั้นนุ่งชั้นแน่นที่ เป็นวิวัฒนาการที่เป็นแหล่งผลิตของคำว่า art ที่เบอร์นาร์ดอาร์โนควบคุมอยู่ เขาคือพ่อมดตัวจริง พ่อมดในลักษณะนี้ เราจะสร้างแม่มด สักตัวหนึ่งเพื่อดึงดูดให้พ่อมด เข้ามาลงทุนในประเทศไทยไม่ได้เชียวหรือ คุณแซมเข้าใจไหม สนุก เรื่องนี้โคตรโคตรสนุกเลยผมบอกเลยมันสนุกไอ้นี่แหละซอฟต์พาวเวอร์ตัวจริง นะ มันเกิดจากสติปัญญามันไม่ได้เกิดภายใต้อิทธิพลอำนาจ เงินสีเทา
อืม
คนเราเนี่ยร่ำรวยมาจากโครงสร้างเอารัดเอาเปรียบไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นโครงสร้างของการเงินสีเทาตรงนี้ แล้วไม่ใช่ว่าโลกใบนี้หรือประเทศไทยเนี่ย ชีพจรของการลงทุนเนี่ย ไม่ใช่ไม่ถูกสะกดรอย ล้วนถูกสะกดรอยทั้งนั้น การเคลื่อนที่ของการลงทุนในประเทศไทยเนี่ย ก็ล้วนแล้วแต่เกิดจากปฏิกิริยาของ ธุรกิจสีเทาก็คือธุรกิจการเมือง เราเล่นการเมืองจนกลายเป็นธุรกิจสีเทา จนไม่มี ปัญญา ที่จะพลิกทุกอย่างให้มันเป็นโอกาส ไอ้ตรงนี้มันพลิกไม่ได้ เพราะดูแล้วมันพลิกไม่ได้ แต่ผม สองคน กำลังจุดประกายในสิ่งนี้ ให้เกิดขึ้น พูดได้คิดได้ มันย่อม มีแผนได้ เราเป็นทั้งขุน แล้วก็เป็นทั้งแผน ในเมื่อขุนแผน ย่อมสร้างสิ่งที่ มีความ มากมายด้วยรสเสน่หา สามารถทำให้ประเทศไทย หอมหวน ไปด้วยมวล มายา และมวลในลักษณะนี้จะดึงดูด ให้เหล่ามหาเศรษฐี ของโลกใบนี้ตามมาดมดอมเอ้า ประเทศไทยเกิดสิ่งตรงนี้ได้อย่างไร ซึ่งมันกำลังเข้าสู่ สิ่งที่เขากำลังแสวงหากันทั้งนั้น นี่คือ ความลี้ลับ เห็นไหม ความลี้ลับ ถอดรหัสคำว่าลี้ลับมาสิ เห็นไหม ลี้ลับโอ้โห ภาษาไทยมันเป็นภาษาที่บ่งบอก ของหลักกลศาสตร์ เหนือกว่าโหราศาสตร์ เหนือกว่าดาราศาสตร์ ลี้ลับมันเป็น the secret the secret the sec เนี่ยมันก็คือจริงๆมันเกี่ยวกับ เวลาอยู่ ทุกลมหายใจเขาออกมันล้วนเป็น ระบบโครงสร้างของ เวลานาที และเรื่องของเศรษฐกิจที่ผูกรวมเอาไว้กับโครงสร้างของ แสงนั่นเอง เพราะแสงคือรูปลักษณ์ ทุกคนลองเพ่งไปที่ ลิซ่ามโนบาล แล้วจะเข้าใจ ไม่ต้องมาเพ่งคนแก่อย่างผมเราจะเข้าใจเรายิ่งเข้าใจ ว่า ทำไม การที่จะให้คนแก่กับคนสาวหรือคนหนุ่ม มันเสถียรและรับสิ่งนี้ไม่ได้ใช่ไหม นี่คือ การเข้าใจ การเป็น สิ่งที่มันเชื่อมต่อกันได้เขาเรียกว่าสะพานแห่งความเข้าใจหรือสะพาน มิตรภาพ โอเคสำหรับคลิปนี้ น่าจะ มีเพื่อนๆได้เก็บเกี่ยวเอาไปแตก ก็เรียกแตกความลับนะ ก็เรียกแตกความลับฟาร์มมันคือผลผลิต
ความลับ อืม
มันไม่ใช่มาตีฟาร์ม ฟาร์มคือผลผลิตลับ คือใบมีดที่มันคมมันกรีด นี่คือโครงสร้างแสงเลยนะลับเนี่ยคือโครงสร้างของแสงเลย ที่มันมีรูปร่าง เห็นหน้า ลิซ่ามโนบาลแล้วโอ้ เวอร์ชันซอฟต์พาวเวอร์แต่ช่วยประเทศไทยไม่ได้เลยเพราะไม่มีคนไทยใดๆสักคน ที่สามารถที่จะคิดค้นว่าเอา คนไทยแท้ๆแต่ไปทำความร่ำรวยให้กับ ชาวต่างชาติ
อืม
ฝาก ความลับสิ่งนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วจะเข้าใจ เรา คนแก่สองคนนี้ สวัสดีครับ
สวัสดี
หัวเราะ ด้วยความสนุกสนานและลื่น